สวัสดีครับผม สวัสดีผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ในการจัดแผนเพื่อเอาเคมีนั่นเอง ผู้เล่นใหม่อาจจะงงว่าจัดแผนเพื่อเอาเคมีอะไร แล้วแต่ละเส้นมันคือเส้นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับผมจะมีทั้งเส้นแดงเส้นเหลืองเส้นเขียว เดี๋ยวจะแนะนำเส้นสีกันก่อนดีกว่าว่าเส้นสีคืออะไรนะครับผมเส้นแรกคือเส้นแดงนั่นเอง เส้นแดงก็คือนักเตะที่อยู่คนละลีก แล้วก็ไม่ใช่ประเทศเดียวกันด้วย มันจะขึ้นสีแดง เส้นเหลืองนะครับ นักเตะที่อยู่ลีกเดียวกัน หรือประเทศเดียวกันนะครับ แต่ ไม่ได้อยู่คนละลีกแล้วก็คนละประเทศ อ่ะ งงไหม อย่างเช่น ซอน กับซาฮาผมนะครับ อยู่ลีกเดียวกัน แต่คนละประเทศก็จะได้เส้นเหลือง แต่ถ้าอยู่ลีกเดียวกัน แล้วอยู่ประเทศเดียวกันอีก จะได้เส้นเขียวมาเลย นี่แบบนี้ อย่างเช่นโฟเดนที่อยู่อังกฤษกับวานบิสของผมที่อยู่อังกฤษ แล้วก็อยู่ลีกเดียวกันด้วยนั่นเอง จะได้เส้นเขียวไป แล้วเส้นพวกนี้มีความสำคัญอะไร มันสำคัญยังไง นั่นก็คือเส้นพวกนี้นะครับ จะทำให้เคมีของนักเตะแต่ละตัวนั้นเต็ม 10 นั่นเอง ผมต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆเคมีขั้นต่ำอยากจะให้ 7 ขึ้น ในแต่ละตัวนะครับ ถ้าสามารถทำได้ อย่างเช่น ซอนผมเคมี 8 เพราะว่ามีแค่เส้นเหลืองเส้นเดียวแต่ตรงนั้นเป็นเส้นแดง ถ้าซอนของผมมีเส้นเขียวเส้นหนึ่งซอนผมได้เคมี 10 แน่นอน แล้วเคมีพวกนี้มีความสำคัญยังไง เคมีพวกนี้มีความสำคัญก็คือเวลาเราใส่ เรียกว่าเป็นพลังแฝงแล้วกัน พลังเคมีที่เป็นการ์ดนะครับ ตามข้างล่างของนักเตะแต่ละคนนะ อย่างเช่นซอนผมใส่ hunter วานบิทผมใส่สมอเรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเพิ่ม stat ข้างในของนักเตะอย่างเช่นซอนผมใส่ hunter นะครับ ความเร็ว speed ต้นบวก7ความเร็วบวก7 finishing บวกอีก7นะครับผม เราพูดถึงตอนต้นที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ก็คือจัดแผนเพื่อเอาเคมี แผนจัดเอาเคมีผมคือ 4-3-3 แล้วกัน แต่แผนที่ผมลงเล่นจริงๆไม่ใช่ 4-3-3 นะครับ แผนที่ผมลงเล่นจริงจะมี 4-4-2 นั่นเอง แผน 4-4-2 ผม ถ้าท่านผู้ชมจำแผนผมได้เมื่อกี้โฟเดนผมยืนกลางซอนผมยืนปีก แต่แผนที่ผมใช้จริงๆก็คือซอนยืนหน้าคู่กับโฟเดนนั่นเอง เฮ้ย มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้นะ นี่ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่ผู้เล่นเก่าๆหรือผู้เล่นที่เคยเล่นมาแล้วสักภาคสองภาคเขาจะใช้วิธีเดียวกันเพื่อเอาเคมีแล้วย้ายนักเตะ แต่ละคนที่อยากให้ไปเล่นหน้าหรืออยากให้ย้ายลงมากลาง ทำแผนแบบนี้กันทั้งนั้นคือการสลับแผนเพื่อเอาเคมีนั่นเองครับ ส่วน ใครที่ยังงงหรือใครที่สงสัยหรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้ในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อคลิปหน้ามีข้อมูลอะไรมาแนะนำอีกก็จะมาช่วยแชร์กันมาช่วยบอกกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
'Cause it feels so good.